สวัสดีเจ้า มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้มากับครกหลวงนะเจ้า <laughs> ครกใบใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นครกส้มตำนะคะ ของร้านส้มตำกรุงเทพนะคะอ่านะนะเดี๋ยววันนี้ครูดาจะขออนุญาตเจ้าของเขานะ ใช้เป็นครั้งแรกนะคะ กับการตำมะม่วงนะคะอ่า ใช้ครกใหญ่นะ เพราะว่ามะม่วงเต็มกะละมังเลยค่ะ มะม่วงเยอะเต็มกะละมังนะ เราจะใช้ครกเล็ก เหมือนเดิมไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ตำมะม่วงเจ้าตำมะม่วงเมืองเมืองเจ้าโดยที่ใช้น้ำพริกป่า น้ำพริก น้ำพริกตัดอ่าน้ำพริกปลาแห้งนะคะ น้ำพริกสำเร็จปลาแห้งปลาย่างเนาะ อันนี้ใส่น้ำพริกสำเร็จนะ เป็นน้ำพริกปลาปลาย่างหอมมาก นะ เราไม่ต้องไปทำ ปกติแล้วเขาก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะคะ กระเทียมหอมแดงแล้วก็ พริกแห้งนะคะ แต่เรามีน้ำพริกแห้งนะ น้ำพริก น้ำพริกปลาย่างสำเร็จแล้วนะ มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ อ่า มะม่วงเยอะนะคะ ขออนุญาตใส่สองช้อนนะคะ นะ เดี๋ยวถ้ามันมันจืดยังไงเราเติมได้นะคะ อ่าส่วน หอมแดงนะคะ หอมแดงเราก็แบ่งนะ เอาโขลกใส่น้ำพริกนิดนึงที่เหลือเอาไว้โรยหน้านะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็ กะปิใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกพร้อมกันไปเลย เพราะว่าน้ำพริกมัน ทำสำเร็จแล้วนะคะ เติมกะปิไปสักหนึ่ง นะ พอให้มันได้กลิ่นกะปินะ ทางเหนือไม่ได้นะ ติดกะปิกันนะคะ ปิอ่าน้ำตาลทราย มะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วนะคะ มะม่วงเอาไว้นานจนมันแก่นะ แก่คาตู้เย็นนะคะ อ่าเราจะไม่ค่อยเน้นหวานนะคะ ขออนุญาตนะคะ อืม ทีนี้ น้ำปลาเดี๋ยวเตรียมไว้เนาะถ้าเราไม่นี่เราก็ไม่ใส่น้ำปลานะหลังจากนั้น โขลกค่ะ โขลกน้ำพริกปลาแห้งนะคะ กับกระหอมแดงนะให้เข้ากันนะน้ำตาลทรายให้ให้ละเอียดนะคะ โขลกพริกแห้งกะทิหอมแดงน้ำตาลทราย นะคะกะปิ นะให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้น ครบแล้วใช่ไหมโอเคเอามะม่วงลงเลยค่ะง่ายนิดเดียวนะคะ ขออนุญาตล้างมือเรียบร้อยนะคะเราจะตำให้หมดเลยนะคะกินได้เหลือไม่มีเหลือเราจะแบ่งตักตักแบ่งทานเอานะคะเราก็จะใส่กระปุกใส่หม้อใส่ชามไว้นะ แบ่งตักเอามาทานได้ตลอดนะคะ อ่าทีนี้ก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าอร่อยมากนะ เป็นน้ำปลาร้าที่เราใส่ส้มตำ นี่เราก็จะ ออกแรงนะออกแรงตำนิดนึงนะเพื่อให้มะม่วงมันนุ่มนะคะ ทำไมเหรอคะ สัญญาณเน็ตเป็นยังไงคะ โอเคนะฟังเพลง <laughs> นะอุตส่าห์หาเพลงให้มาฟังประกอบนะคะ เพลงล้านนาเนาะก็โอเคนะเพลงนี้ก็สำคัญค่ะในการอัดคลิปอัดวิดีโอนะหรือไลฟ์สดนะคะ อ่า มัน โดยเฉพาะเพลงที่เป็นคำร้องเนื้อร้องอ่ะไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปแดงหรือแอปฟ้านะคะ เป็นลิขสิทธิ์นะคะเจอลิขสิทธิ์เจ้าของเพลงแล้วก็จบเลยนะแต่ถ้าเป็นเพลงบรรเลงอะไรพวกนี้ได้อยู่นะคะพวก อ่าสล้อซอซึงพวกพิณแคนแบบนี้บรรเลงนะคะได้ ขออนุญาตตำแรงๆหน่อยนะ ให้มะม่วงมันนุ่ม เนี่ยถ้าใช้โคกเล็กนี่ไม่ไหวนะคะล้นเลยนี่โคกใหญ่ก็ได้ครึ่งโคกแล้วนะ อ่าระหว่างที่ครูดารอเวลาตำนี่นะลวกผักผักลวกนะผักที่จะเอามัน แนมกับตำมะม่วงนะมีทั้งผักลวกผักสดนะคะนั่นก็คือ หน่อข่านะคะหน่อข่าสดหน่อข่าลวก ใบชะพูทั้งสดและลวกนะชะอมสดลวกนี่นะวันนี้เราจะกินของมีกลิ่นกันด้วย <laughs> นะ ขออนุญาตโขลกให้มันเข้ากันก่อนนะ อ่าต่อไปนี้เติม เติมปลาปลาป่นค่ะนะ อันนี้เราป่นเองกับมือเลยนะคะ หอมปลาป่นปลาแห้งที่ได้มาจากบ้านพี่สะใภ้นะคะ เราจะตำอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวขอกันไว้อีกรอบนึง <laughs> เผื่อเราไว้ตำอีกครกหนึ่งนะ ปลาแห้งปลาป่นที่พี่สะใภ้ให้มานะเราก็เอามาอบนะ อบให้มันกรอบแล้วก็มาโขลก นะคะ อืมมะม่วง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยจะต้องได้ ตำยกครกเนี่ย <laughs> โอ้น้ำลายไหลเลย <laughs> หอมหอม ตำเองหอมเองเนี่ยตอนเนี้ยนะโอ้ยตาย เนี่ยเราจะตำมะม่วงให้มันแหลกๆหน่อยนะอืม แต่มะม่วงนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วนะคะแต่ถ้ามะม่วงเปรี้ยวนี่เราจะต้องเอาความเปรี้ยวมันออกสักรอบหนึ่งนะอย่างเช่นมะม่วง มหาชนกมะม่วงอะไรอะที่มันเปรี้ยวๆเราต้อง บีบเอาน้ำมันออกสักรอบนะแต่อันนี้เป็นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ เขียวใหญ่ที่แก่แล้วแก่จัดไม่เปรี้ยวมากนะคะ โอเคแล้วยังนุ่มหรือยัง เดี๋ยวครูดาก็จะชิมแค่ว่าปลาร้าอ่อนไปไหมนะเพราะเมื่อกี้ใส่ใส่ปลาร้าไปแค่ทัพพีเดียว กลัวมันเค็ม เพราะมีกะปิ โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม นะ ขออนุญาตชิมนะคะ ออกเผ็ดมาก่อนเลย <laughs> ใช้พริก ใช้น้ำพริกสำเร็จนะคะเป็นน้ำพริกตาแดงปลาแห้งนะคะสองช้อน นะออกเผ็ดมาเลยนะแต่ยังไม่เค็มเพราะฉะนั้นน้ำปลาร้าที่เหลือตรงนี้อีกหนึ่งทัพพี ใส่หมดเลยนะ น้ำปลาร้าหมดบ้านแล้ว ขอหวานนิดนึงค่ะเติมน้ำตาลอีกสักช้อนหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ใส่ไปนิดเดียวนะผงชูรสไม่ใส่แล้วนะคะ นะทีนี้เราก็แค่ ปลาป่นหอมแล้วนะคะ อ่าแค่เราแค่มาบดให้น้ำปลาร้ามันเข้าเนื้อมะม่วงอีกทีนึงไม่มีความเปรี้ยวเลยค่ะนะ มะม่วงกลายเป็นมะม่วงมันไปละนะคะ ไม่มีไม่มีความเปรี้ยวเลย อ่าเผ็ดออกเผ็ดนิดหน่อยนะคะออกเผ็ดนิดหน่อยนะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> อันนี้คือสากนะสากใหญ่ นะสากนี้สามแบบสามขนาดนะคะตอนนี้นะแล้วแต่ใครจะแบบ แบบหนักแบบเบานะคะ นี่นะ อันนี้มันได้ความสูงค่ะ นะสากสากอันนี้ได้ความสูงของโคก อีกอันหนึ่งก็ก็สั้นลงไปอีกประมาณสองนิ้วนะคะ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาต อ่าทีนี้ เดี๋ยวครูดาจะตักใส่ชามนี้นะคะแล้วค่อยไปตักแบ่งใส่จานอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องชิมแล้วมั้ง <laughs> อ่ะ อ่ะชิมรอบสอง โอเค พอแล้วนะ จะตักใส่ชามนี้ไว้ก่อนนะเพราะเยอะนะคะ ได้ประมาณสาม หนึ่งสองสี่ ถ้าขายนี่ได้ห้าหกจานนะคะ <laughs> หกจานขึ้นไป นะถ้าเราของเรากินกันก็จานใหญ่ๆก็ห้าจานแล้วเนี่ย ไม่เน้นหวานนะคะไม่เน้นหวาน กระมังจะเต็มแล้วเนี่ย เก็บครกให้หมด <laughs> เก็บติดครกให้หมดโอ้ยเนาะ อภิสดาครกทะลุหรือเปล่าอภิสดาครกทะลุ <laughs> นะ ปาดเอาให้หมดเลยนะ ตำมะม่วงเจ้า ตำมะม่วงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ เสร็จแล้วนะคะ ตำมะม่วงอร่อยอร่อยใช้มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ ใช้มะม่วงเขียวใหญ่สองลูกเองนะคะ มาตำใส่น้ำพริกตาแดงปลาย่าง เติมปลาป่นนะนะก็โขลกกระเทียมหอมแดงกะปิน้ำปลาร้าผงชูรสนิดหน่อยอร่อยมากน้ำตาล เพิ่มความนัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตำมะม่วง อร่อยแน่อร่อยแน่นะคะ ขออนุญาต ตำมะม่วงกับครกยักษ์นะคะ <laughs> ตำมะม่วงกับครกใหญ่นะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปทานข้าวกันแล้วนะรอลูกค้าหน้าร้านขนมจีนนะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่ถ้าลูกค้าซาซาลงไปเราก็จะแวบๆมาทานข้าวกันที่หลังบ้านนะคะ กับตำมะม่วงและก็ผัดมะเขือยาวนะคะใส่ไข่นะคะเมนูสองอย่างวันนี้นะคะขอบคุณนะคะให้ที่ติดตามชมช่องแอปฟ้าครูดาว่า อภิสดาสุกิติยาและแอปฟ้าสุรีคำงามแล้วอย่าลืมฝากช่องแอปแดงของครูดาด้วยนะคะช่องครูดาวาไรตี้นะคะขอฝากทั้งสามช่องกำลังจะทำเวลาและกำลังจะทำรายได้สร้างรายได้นะและอย่าลืมไปดูความสนุกสนานใน TikTok ครูดาวาไรตี้อภิสดาสุกิติยาด้วยนะคะ ไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน ตำมะม่วง อร่อย บ๊ายบาย